สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักเคารพทุกท่าน พี่Sriพาเพื่อนๆมาชมมะกรูดอีกนะคะเพื่อนๆมะกรูดก็ต้นแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดมีประโยชน์นะคะ ใส่เป็นเครื่องแกงเครื่องต้มยำนะคะ ต้มยำทำแกง ปีนี้ผลไม้เยอะนะคะเพื่อนๆมะกรูดมะนาวนะคะ ผลไม้ที่เรา ว่ามันแพงแล้วก็ ไม่กล้าซื้อกินก็มีนะคะ อย่างเช่นทุเรียนนะคะเพื่อนๆทุเรียนอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเมนูปั่นนะคะ ทุเรียนเดี๋ยวนี้ก็ตั้งแต่ราคากิโลกรัมละ300นะคะ300 200 190 เดี๋ยวนี้ก็กิโลกรัมละ100บาทนะคะ แล้วก็ผลไม้เยอะแบบนี้ก็มะกรูดมะนาวต้องเยอะแน่นอนนะคะ มะกรูดเยอะนะคะแล้วก็ทำอะไรไว้บ้างนะคะทำเป็น ยาสระผมไว้เพื่อนๆยาสระผมแล้วก็ น้ำยา ล้างจานนะคะ แล้วก็ถูพื้นล้างมือเพื่อนๆปาดนะคะ ตัดหั่น <laughs> ไว้ในห้องน้ำนะคะเพื่อนๆหั่นแล้วก็ใส่จานไว้ใส่แก้วกระป๋องไว้ในห้องน้ำกลิ่นหอมนะคะ ล้างมือเช็ดมือถูมือนะคะ เข้ามาทำผลิตภัณฑ์นะคะ เสริมความงามต่างๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทำเป็น อย่างเช่นโลชั่นนะคะโลชั่น ครีมถนอมผิวนะคะ ล้างมือถูมือนะคะ ทาแขนทาเท้าทาขาเพื่อนๆทำเป็นหลายอย่างนะคะ ครีมเพื่อนๆ แล้วก็ กินได้เพื่อนๆกินได้มะกรูดนะเราจะมองเห็นว่าพอเห็นมะกรูดปั๊บเราก็จะสระผมทันทีนะ <laughs> สระผมทันทีก็คือเอาผิวนะคะเพื่อนๆถ้าเราเอาปาดแล้วก็ไปบีบเลยคือน้ำมะกรูดก็จะไปกัดหนังศีรษะเพื่อนๆเคยทำนะคะ เพราะว่าหนังศีรษะเราเกาใช่ไหมเราเกาเราคิดว่าเอา มะกรูดไปใส่แล้วแสบนะคะ น้ำมะกรูดนี่มันไม่ใช่น้ำมะกรูด เอาไปใส่เลยไม่ได้นะเพื่อนๆต้องทำเป็นยาสระผมนะคะ โดยการเลาะเอาเฉพาะผิวมะกรูดนะคะ เปลือกมะกรูดแล้วก็เอาไปต้มนะคะเพื่อนๆ ต้มเราอยากจะใส่ดอกอัญชันเราก็ใส่ไปนะคะ ดอกอัญชันเราก็ต้ม ตามกรรมวิธีนะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่Sriมีแต่เอามาแกะนะคะเพื่อนๆแกะแล้วก็ไปถูนะคะ บีบแล้วก็ถู ตามหนังศีรษะเพื่อนๆเอามาถูแล้วก็ทำให้ผมนิ่มเพื่อนๆผมนิ่มแล้วก็ไม่คันเพื่อนๆเอาง่ายๆนะคะ ง่ายๆส่วนแม่เขาก็ให้ตัดนะคะ ให้หั่นแล้วก็แม่มาบีบนะคะ บีบตามที่แกเข้าใจนะคะ บีบตามผิวแบบนี้ค่ะ ผิวอย่างนี้นะคะ ผิวมะกรูด แต่เขาเผาก่อนเพื่อนๆเผาแล้วก็ เผาไฟนะคะ เผาไฟแล้วก็ให้เย็นนะคะ ให้เย็นแล้วก็เอาน้ำตรงที่น้ำเขา เปลือกนะคะ เผาก่อนนะคะ เพื่อนๆเผาก่อนแล้วก็มาบีบใส่ บีบใส่หนังศีรษะเพื่อนๆต้องเผาก่อน แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพราะว่าถ้าเราไปเผาเราไม่มีไฟนะคะเพื่อนเราไม่มีไฟที่จะไปเผานะคะเราก็ได้แต่หั่นเนาะ หั่นตัดครึ่งแล้วก็ไปถูถูถูหนังศีรษะก็จะให้กลิ่นหอมแล้วก็นิ่มดีนะคะผมลื่นนิ่มหวีง่ายเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมีเยอะๆเพื่อนๆหั่นแล้วก็เอาลงใน บีบนะคะบีบเอาน้ำนะคะบีบเอาน้ำแล้วก็ผสมน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งในตอนเช้านะคะผสมน้ำผึ้งน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆอย่าน้ำร้อนเกินเอาน้ำอุ่นน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะกรูดนะคะตอนเช้าอร่อยได้เหมือนกันเพื่อนๆอร่อยส่วนสรรพคุณนั้นเราไม่สนใจว่าจะเป็นยังไงเนาะขอให้เรากินอร่อยมีประโยชน์แน่นอนจ้าเพื่อนๆแล้วก็ กลิ่นหอมนะคะแล้วก็รสชาติของเขาไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนมะนาวนะคะรสชาติของเขาก็จะนุ่มๆหน่อยเพื่อนๆบางคนก็ไม่ลองกินนะคะยังไม่ได้ทดลองกินพี่Sriนี่ทดลองกินมาแล้วว่าเขา รสชาตินุ่มดีกว่ามะนาวนะคะมะนาวก็จะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดส่วนมะกรูดก็จะ รสชาตินุ่มนวลกว่านะคะหอมอร่อยเพื่อนๆนี่เราก็ตัด แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็หั่นแล้วก็ไปใส่ในห้องน้ำเพื่อนๆ ถ้ามีเยอะแบบนี้เพื่อนๆก็ทำเลยนะคะทำเป็นใส่ทำยาสระผมไว้สัก ขวด2ขวดนะคะหรือว่าจะ แจกจ่ายเพื่อนนะคะเพื่อนเคยฝากขวดหนึ่งนะคะเขาใส่ ใบที่เป็นแฉกๆใบเหมือนใบครุฑอะไรนี่แหละประมาณนั้นแหละที่เป็นแฉกๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ไอ อัญชันไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้มเคี่ยวให้หอมเพื่อนๆแล้วเขาก็เอามาฝากนะคะโดยที่เขาไม่ใส่ที่เป็นฟองนะคะไม่ใส่เป็นฟอง พอเราเอาใส่มือแบบนี้ก็จะเป็นน้ำไม่เป็นฟองไม่เหนียวหนืดหนานนะคะเป็นน้ำออกมาเลยเราสระผมเราล้างเรียบร้อยแล้วก็มาฟายใส่มือแล้วก็มาลูบผมของเราก็นิ่มเหมือนกันเพื่อนๆ ไม่ต้องมีฟองนะคะไม่ต้องมีฟองโดยต้ม ต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็กรอกใส่ขวดเขามาฝากนะคะก็ออกสีม่วงๆนะคะสีม่วงๆเป็นน้ำมะกรูดนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมดีนะคะกลิ่นหอมดี มีต้นเดียวก็ใช้ได้เยอะนะคะมีต้นเดียวในที่ของเราก็ใช้เยอะใช้ได้เยอะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะมะกรูด ตำส้มตำก็ได้เพื่อนๆประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ชอบนะคะบางคนก็ชอบ ใส่ในส้มตำนะคะใส่ในส้มตำ ใส่ในอาหารเพื่อนๆแก แกงที่มีผักบุ้งอะเนาะแกงเทโพนะคะบางคนก็ใส่ในต้มยำก็อร่อยนะ อันนี้เรามาเล่าถึงประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของมะกรูดนะคะ ส่วนใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดก็ต้มยำทำแกงนะคะหั่นใส่ลาบนะคะลาบวัวลาบหมูนะคะหั่นเล็กๆนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะเอาไปคั่วนะคะตากแดดแล้วก็คั่วเพื่อนๆแล้วก็ตำใส่บดใส่พริกป่นนะคะพริกป่นหรือถ้าไม่มีเครื่องบดก็ตำเนาะ มะกรูดสารพัดประโยชน์นะคะมะกรูดเชื่อมนะคะก็เอาไปเชื่อมนะคะมะกรูดเชื่อมก็มีประโยชน์ทั้งสรรพคุณในแก้โรคหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรงช่วยขับลมในลำไส้นะคะแก้อาการท้องอืดจุกเสียด แก้อาการไอขับเสมหะรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็น้ำมันหอมระเหยนะคะช่วยผ่อนคลายคลายความเครียดความกังวลอีกด้วยนะคะ ในด้านสุขภัณฑ์ก็บำรุงหัวใจ บำรุงหัวใจนะคะกินเป็นประจำนะคะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีทำให้หัวใจแข็งแรงช่วยลดความเสี่ยงนะของโรคหัวใจเพื่อนๆขับลมแก้ท้องอืด แน่นท้องจุกเสียดแก้อาการไอขับเสมหะนะคะเสริมสร้างความภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงผ่อนคลายความเครียดนะคะเอามาดมเพื่อนๆ พอจิกจิกผิวเขาหน่อยแล้วก็มาดมชื่นใจเพื่อนๆชื่นใจไม่ต้องตัดออกมานะคะเนี่ยแค่เอานิ้วเล็บของเราจิกจิกก็หอมชื่นใจนอนดม อันนี้สรรพคุณของเขาและประโยชน์มะกรูดนะคะฟอกโลหิตมะกรูดนำมาดองกับเกลือหรือน้ำผึ้งนะคะสามารถช่วยฟอกโลหิตได้เพื่อนๆสรรพคุณด้านอื่นนะคะช่วยลดไขมันในเลือดนะคะ ต้านการอักเสบมาบำรุงเส้นผมนะคะอันนี้ก็มาเล่าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ ดับกลิ่นคาวนะคะพวกคาวปลานะคะเวลาเราทำปลานะคะ ใช้ล้างมือเพื่อนๆ ถ้าเยอะขนาดนี้ก็เอาลงในหั่นลงในกระมังแล้วก็ล้างมือ เอาใส่น้ำสักครึ่งกระมังนะกระมังเล็กนะคะแล้วก็ล้างมือนะคะล้างมือให้สะอาดเพราะว่ากลิ่นหอมนะคะ สระผมนะคะมะกรูดสระผมดีอย่างไรนะคะดีต่อเส้นผมหนังศีรษะหลายด้านนะคะขจัดรังแคเพื่อนๆลดอาการคันหนังศีรษะนี่แม่เขาใช้ประจำนะคะ ยายเขาใช้ประจำเพราะว่าผมยายสั้นยายก็ เกานะคะเกาแกคันแกก็เกา ผมหลุดร่วงนะคะพี่Sriก็ผมร่วงเยอะนะคะ <laughs> เหลือนิดเดียว แล้วลดปัญหาผมแห้งเสียนะคะ นะไหลเวียนดีนะคะเลือดโลหิตไหลเวียนดีเป็นน้ำมันหอมระเหยได้อย่างดีนะคะ ขยายพันธุ์นะคะใช้เมล็ดนะคะเพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งนะคะกิ่งก็ชำได้นะคะเพื่อนๆควบแน่นตอนกิ่งนะคะเพื่อนๆใช้เมล็ดนะคะขยายพันธุ์เพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะมะกรูด EP 2 เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ